สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เราอยู่บ้านกันจะมาขยายพันธุ์ต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นที่นิยมมากๆเลยเป็นไม้ด่างอีกตัวหนึ่งในตระกูล Syngonium ก็คือเงินไหลมาด่างขาวคำว่า Syngonium เนี่ยมาจากคำว่า syn ซึ่งแปลว่าเชื่อมกับคำว่าโกหรือคำว่ากรซึ่งแปลว่ารังไข่สื่อถึงผนังรังไข่ที่เชื่อมติดกัน ด้วยชื่อที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ชื่อที่เป็นมงคลนั่นก็คือเงินไหลมาสื่อถึงว่าคนที่ปลูกเลี้ยงเนี่ยเงินจะต้องไหลมาเทมาอย่างแน่นอน เงินไหลมาด่างขาวนะฮะพวกนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาทองไหลมาออมเงินออมเพชรออมนาคอะไรพวกนี้เป็นตระกูล Syngonium หมดเลยหลังๆมาเนี่ยมีการนำเข้าเข้ามาก็จะมี Syngonium ที่เป็น Syngonium tricolor Syngonium แพนด้าต่างๆเยอะแยะมากมายแต่คือเป็นตระกูลเดียวกันคือเป็นไม้เลื้อยก็จะแรกๆเนี่ยก็จะเป็นใบรูปหัวใจพอโตขึ้นมาก็จะคล้ายรูปนิ้วก็จะเลื้อยขึ้นดิ่งขึ้นด้านบนหลังจากที่ซื้อมาครั้งก่อนครบสามเดือนก็จะขยายพันธุ์ Syngonium หรือว่าเงินไหลมาด่างขาวกันสงกรานต์ทุกท่านที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็อยู่เป็นเพื่อนกันผ่านช่องทางของ YouTube นะฮะอยู่บ้านแล้วก็ทำสวนในช่วงนี้ อันนี้คือเงินไหลมาด่างนะฮะสังเกตว่าอันนี้ผมเอาเกาะอ่ารั้วนะฮะมันก็เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆอ่าดิ่งขึ้นไปสวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะสังเกตว่าเขาจะมีรากตามข้อต่างๆแบบนี้อ่าเวลาที่เขาขยายพันธุ์เขาจะตัดอย่างเงี้ยเป็นข้อข้อไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็ตัดได้หนึ่ง หนึ่งข้อนะยอดสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบต้นโอ้โหเห็นไหมฮะแล้วก็ความมีเสน่ห์ของ Syngonium เงินไหลมาด่างก็คือความด่างจะมีด่างแบบ half ด่างครึ่งด่างแบบวากิวด่างแบบมีหลายด่างมากคือมองไม่เบื่อแต่ละใบที่ออกมาก็จะไม่ซ้ำกันอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันก็จะมีมีดคัตเตอร์หรือว่ากรรไกรก็ได้นะฮะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเอาไว้ตัดแล้วก็ปูนแดงครับ ปูนแดงเอาไว้ทาทากันเชื้อรา มาเราจะเริ่มมาขยายพันธุ์ Syngonium นะฮะ Syngonium ธรรมดาตัวนี้ราคาไม่แพงแล้วนะฮะเมื่อก่อนแพงอยู่ตอนนี้ก็ถูกมากเลยใช้กรรไกรตัดก็นะฮะแบบนี้ตัดแบบนี้นะครับอึ๊บ อ่ะอย่างนี้ แบบนี้นะแล้วเราก็ ทาปูนแดงหรือยังไม่ทาตัดไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ หนึ่งข้อนะฮะยอดพอดีแล้วก็อีกข้อหนึ่งตรงนี้ นี่นะประมาณนี้เราก็ตัดไปเลยครึ่งๆอ่ะฮับฮับนะฮะ อ่ะสองนะครับ สามตัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ มันมีรากอยู่สี่ ห้ามันสนุกตรงตัดนี่แหละผมว่า <laughs> สนุกตรงตัดนี่แหละ ตัดประมาณตรงนี้นะฮะตรงกลางๆแบบนี้แหละตัดเลย นี่นะฮะ ใช้มีดก็ได้นะไม่จำเป็นต้องกรรไกร ขอให้มีรากติดมาแบบนี้ นี่ฮะจะมีรากติดมา หลังจากที่เราตัด Syngonium หรือว่าเงินไหลมาด่างขาวแล้วนะฮะเราก็นำปูนแดงเนี่ยมาทาตรงรอยแผลต้นไม้เรา ปูนแดงเนี่ยจะเป็น จะเป็นเขาเรียกว่าคนที่ทำสวนทำอะไรจะขาดไม่ได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันช่วยป้องกันเชื้อรา ไม่ให้เชื้อราเข้ามาทำลายต้นไม้เราได้ช่วงที่เขาอ่อนแอ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะฮะ ช่วงเมษา น่าจะร้อนทุกภาคเลยผมว่า คนก็เริ่มออกต่างจังหวัดแล้วช่วงสงกรานต์ ทาปูนแดงทุกข้อเลยครับ อันนี้สูตรดินปลูกสำหรับเงินไหลมาด่างขาวที่สวน VchaiBlog นะฮะ ก็จะประกอบด้วยกากมะพร้าวแช่น้ำนะฮะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะ แช่นานๆยิ่งดี เพื่อลดคราบต่างๆ ลดสารเคมีต่างๆ ที่จะทำให้ต้นไม้เราอาจมีรสฝาดนะฮะ มันจะทำให้ใบไหม้ แล้วก็ใบก้ามปูหมักครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งเป็นร้อย หินภูเขาไฟหน่อยนึง เติมเข้าไปสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ กะเอา แล้วก็อันนี้เป็นปุ๋ยละลายช้าหรือว่าปุ๋ยออสโมโคส ก็จะเน้นหนักที่ใบก้ามปูหมัก แล้วก็กากมะพร้าวแช่น้ำ แล้วเราก็คลุกส่วนผสมที่เป็นดินปลูกเนี่ยให้เข้ากันนะ ให้ส่วนผสมต่างๆเนี่ยเข้ากันดี สาเหตุที่มีใบก้ามปูหมัก เพราะว่าไม้ใบส่วนใหญ่เนี่ยจะมีจะขาดใบก้ามปูไม่ค่อยได้นะฮะ ด้วย ด้วยราคาที่ถูกหาง่าย แล้วก็มีไนโตรเจนค่อนข้างสูง แล้วก็การย่อยสลายก็จะปล่อยสารอาหารและธาตุต่างๆ ที่จะเป็นสำหรับพืชมาด้วยครับ แล้วทำไมต้องมีหินภูเขาไฟ <laughs> ด้วยนะ หินภูเขาไฟนี่ อ่า มันเหลือจากการผ่าหัวบอนสีนะฮะ ที่เอามาใช้เพราะว่ามันจะช่วยมันหินภูเขาไฟรูมันจะเยอะ อ่ะ มันจะช่วยระบายอากาศให้กับต้นไม้เรา หลังจากที่เราคลุกดินให้เข้ากันดีแล้วนะฮะ เราก็จะนำดินปลูกเนี่ยใส่ลงไปในกระถางครับ วันนี้ผมใช้กระถาง ห้า นิ้วนะฮะ ห้า นิ้วทั้งหมด สิบ กระถาง สิบ ต้น หลังจากที่ปูนแดงเราเริ่มแห้งนะฮะ นี่ปูนแดงเริ่มแห้งแล้ว เราก็นำ Syngonium เราเนี่ยวางลงไปที่กระถาง ผมใช้กระถาง ห้า นิ้วนะฮะ กระถาง ห้า นิ้ว แล้วก็เอาดินมาปิดไว้ครับ แบบนี้ นี่นะฮะ เดี๋ยวเอามาตรงกลางๆกระถางหน่อย เดี๋ยวเขาจะอยู่ขอบไป นี่พอใส่กระถางเสร็จก็เรียบร้อยหนึ่งต้น อ่ามาต้นที่สองครับ เราก็ยกไปตั้งไว้ ต้นที่สองเราก็นำเงินไหลมาด่างของเราเนี่ยใส่ลงไปกระถาง พยายามจัดให้อยู่ตรงกลางหน่อยนะ ผมชอบต้นไม้ผมมาชอบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ไม่ค่อยชอบอยู่ตรงกลางนะ กะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็ทำการขยายพันธุ์ต้นเงินไหลมาด่างขาวนะฮะ หรือว่า Syngonium เรียบร้อย จากต้นแรกเราซื้อมาเลี้ยงครบ สาม เดือน แล้วก็ขยายได้ สิบ ต้นด้วยกันนะ นี่คือต้นลูกๆที่ออกมานะฮะ ก็จะมีความด่างที่มีความหลากหลาย แล้วก็จะ พักฟื้นไว้นะฮะประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์พอเขาแทงยอดใหม่อะไรใหม่เริ่มสดเนี่ยเราก็อาจจะขายแบ่งหรือจะปลูกให้มันเลื้อยตามบ้านเราเต็มไปหมดเลยก็ได้นะฮะมันเป็นไม้ด่างที่คืนทุนไวมากเลยไอ้พวกเจ้าตระกูล Syngonium เนี่ยเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะฮะบางท่านเนี่ยปลูกลงดินให้มันเลื้อยขึ้นไปบางท่านเนี่ยตัดยอดแล้วก็แช่น้ำมันก็เกิดถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยขออย่างเดียวคืออย่าให้โดนแสงแดดแค่นั้นเองส่วนดินปลูกเนี่ยไม่ต้อง worry ไม่ต้องกังวลใช้ดินอะไรก็ได้ที่เรามีใช้ดินอะไรก็ได้ที่เรามีนะฮะเกิดหมดเลยเพราะเขาเกิดง่าย นี่คือความมหัศจรรย์แล้วก็ความมีเสน่ห์ของต้นไม้ซื้อมาต้นหนึ่งขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆมีหลายๆต้นวันนี้พาทุกท่านมาทุ่งนาหลังบ้านเป็นบรรยากาศที่ช่วงนี้หมอกหมอกกำลังปกคลุมหมอกควันนะฮะข้างหลังก็จะเป็นต้นสีม่วงสวยมากอดอกไม้กลางท้องไร่ท้องนา มองไปมองมาก็สวยเหมือนกันนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog สวัสดีครับ